สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงผู้ที่เกิดวันจันทร์ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนนะคะ พฤศจิกายน 2564 ครึ่งเดือนแรกนี้ 1-15 เดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงการเงินการงานความรักและสุขภาพของชาววันจันทร์ทุกๆท่านทุกๆคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่อง YouTube Somma Taro ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ก็สะดวกที่จะฟังแบบไหนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพราะว่าดวงนี้มันเป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอาคำแนะนำที่ได้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณเนาะ ฝากกดติดตามด้วย ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ดูดวงให้ฟรีต้องการแค่ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหรือคอมเมนต์ส่งพลังบวกมาก็ได้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวส้มมะพยากรณ์ Facebook พิมพ์ภาษาไทยนะคะ ส้มมะพยากรณ์เนาะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท กรณีดวงความรักเน้นเฉพาะความรัก 3 คำถามราคา 99 บาท 5 คำถาม 149 บาทค่ะ โอนเงินแล้วส่งสลิปแล้ว พิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อๆ แม่หมอจะทยอยตอบให้ตามคิว ช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีจากมังกรเข้าสู่ราศีกุม 22 นาฬิกา 11 นาที ส้มมาทำพิธีจุดเทียนสีเหลืองเสริมดวงนะคะ ใครสนใจจุดเทียนเสริมดวงบูชาพระพฤหัสบดี ชุดละ 199 บาท ฝากชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดร่วมจุดเทียนกันได้ ในระยะนี้วันจันทร์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ส้มมาไม่รู้นะว่าจะย้ายงานหรือว่าจะย้ายบ้านหรือว่าจะย้ายหอย้ายที่พัก มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย มันมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ย้ายแล้วดี ย้ายแล้วประสบความสำเร็จค่ะ ในระยะเนี้ยคนวันจันทร์น่ะเหมือนมีเรื่องให้คิดและตัดสินใจ จิตใจโลเล อาการเหมือนคนเป็นไบโพล่า ชั่งน้ำหนักดูว่าใจเรามันเอ็นเอียงไปข้างไหน ในกรณีที่เราไม่สามารถเลือกอะไรพร้อมกัน2อย่างได้ ส้มมาก็อยากจะให้ใช้เซนส์หรือลางสังหรณ์นะ ไพ่ The High Priestess หมายถึงการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล การได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้าม หรือการได้รับความช่วยเหลือเพราะความเสน่หา ส่วนความหมายของไพ่ The Star เนี่ยกับไพ่ Knight of Pentacles มันเป็นไพ่แห่งการวางแผน เพราะฉะนั้นใครมีแผนอะไรอยู่ในหัวสมอง สามารถที่จะใช้ชีวิตไปตามแผนที่เราวางไว้ ใครอยากเปลี่ยนงานได้งานใหม่สำเร็จสมหวังดังใจ คนตกงานว่างงานก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของงานเข้ามา หรือว่าบางท่านบางคนอยากจะสอบแข่งขัน ก็มีคนช่วยติวนะ แต่มันเป็นความกังวลน่ะ กลัวจะพลาด กลัวจะไม่ได้ กลัวจะไม่สำเร็จ เราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราไม่ลอง เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลองนะคะ ต้องลองให้รู้ อย่ากลัว อย่าวิตกกังวลอะไรไปจนเกินเหตุกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ แล้วมันจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ทั้งคนที่อยากเปลี่ยนงาน ทั้งคนที่กำลังตกงานว่างงาน โอกาสดีๆ สิ่งที่ดีกำลังรอคอยคุณอยู่ หรือแม้แต่ใครอยากจะย้ายกลับบ้าน อยากจะย้ายกลับถิ่นฐานบ้านเกิด ก็สามารถที่จะย้ายงานหรือกลับไปทำงานที่บ้านได้เช่นกันไม่มีปัญหา ส่วนช่วงนี้ใครที่มีปัญหาพูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้ กำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัว แต่ดูเหมือนว่า ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย คนวันจันทร์น่ะชีวิตมันจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น มันจะมีจุด balance มันจะมีจุดสมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจนิ่งๆ ใจเย็นๆ แล้วอย่าอารมณ์แปรปรวน บางทีคิดกลับไปกลับมากลับไปกลับมา เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไม่เอา มันเลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนคนเป็นไบโพล่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ การได้รับความร่วมมือจากคนใกล้ชิด คนใกล้ตัว การให้ความร่วมมือกันทำให้งานหรือโปรเจกต์นั้นประสบความสำเร็จ หรือถ้าใครไม่ได้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่ไม่มั่นใจว่างานที่ทำอยู่จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้าไหม ถ้าอ่านจากความหมายของไพ่ สามไม้เท้ามาช้าแต่มาชัวร์ ความก้าวหน้าความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ ส่วนใครที่มีหัวการค้าอยากจะทำธุรกิจ สามารถทำได้เลยวางแผนดีๆ ไม่ใช่ว่ามีอะไรอิเละเขะขะสเปะสปะไม่มีอะไรในหัวเลย รู้แค่ว่าอยากจะลงทุนแบบนั้นก็ไม่เอา ร่าง mind mapping ร่างแผนของคุณให้มันเห็นชัดเจน ส่วนธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงาม หรืออาชีพที่เกี่ยวกับ Pretty PR เลขานุการ งานบริการ หรือแม้แต่เรื่องของเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม จิวเวลรี่ อัญมณี เครื่องประดับ หรือคนทำงานที่เกี่ยวกับเซลล์การตลาด หรือคลินิกเสริมความงามก็สามารถทำได้ เปิดร้านทำเล็บทำผมก็ทำได้ ในกรณีความรัก ความรักของคนวันจันทร์ คนมีคู่ระวังนะ ระวังอารมณ์ไม่นิ่ง ระวังอารมณ์ที่แปรปรวนอาจจะทำให้เกิดปัญหา หรือบางครั้งช่วงนี้ต้องระมัดระวังว่าคุณเองหรือความรักของคุณนั้น คนรักมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า มันเหมือนมีเรื่องของการนอกอกนอกใจแอบมีชู้มีกิ๊กไหม สถานการณ์ค่อนข้างที่จะคลุมเครือไม่ชัดเจน หรือมันเหมือนมีพิรุธอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะว่าใครเป็นฝ่ายนอกใจใคร คุณกำลังนอกใจแฟนหรือแฟนกำลังนอกใจคุณ ไพ่เนี่ยไม่ได้บอกว่าจะเลิกกัน แต่มันมีโอกาสที่จะไขว้เขวหรือปันใจไปให้คนอื่นได้ หรือพูดง่ายๆก็คือมีการนอกลู่นอกทางกันเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนในเรื่องของคนโสด คนโสดช่วงนี้ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ อาจจะติดเพื่อนติดฝูง หรืออาจจะติดครอบครัว หรือบางครั้งกลัวที่จะเปิดใจนะ หรือบางคนบางกรณีเนี่ยมันเหมือนรักพี่เสียดายน้อง ยัง move on จากคนเก่าไม่ได้ ยังแอบกลัวว่าคนเก่าจะกลับมาอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยลังเลใจ แต่ถ้ามีคนเข้ามาใหม่ที่ดีที่ตอบโจทย์นะ มันก็ไม่ผิดนะ ถ้าจะเปิดใจหรือทดลองคบทดลองคุยสามารถทำได้ไม่มีปัญหา ในกรณีเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยโดยรวมไม่มีปัญหา เพราะว่า ไพ่สองเหรียญมันเป็นไพ่หมุนเงินสนุกสนาน การเงินคล่องตัวขึ้น แต่ก็อย่าลืมวางแผนการเงินไว้ก่อนล่วงหน้า มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่ช็อต จะได้ไม่สะดุดไม่ติดขัด รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้าน รายจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างที่จะสูง แต่ส้มมะดูแล้วอ่ะมันยังมีเรื่องที่เป็นการใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะ บางคนช้อปปิ้งเก่ง โอ้โห 11 11 ต่างๆช็อปกระจุยกระจาย ของบางอย่างยังไม่ทันได้แกะออกจากตู้ ยังไม่ได้แกะออกจากห่อเลย บางอันจะหมดอายุอยู่แล้วยังไม่ได้เอามาใช้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น อยากจะให้บริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้ดี แต่ความโชคดีของคนวันจันทร์ก็คือมีเกณฑ์ได้เงินหรือมีเกณฑ์ได้ของมีค่าจากความเสน่หา ใครมาแอบชอบคุณซื้อของมาให้หรือว่าให้การช่วยเหลือเกื้อกูล อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เมื่อกี้ลืมพูด มันเป็นไพ่ไบเซ็กชวล คนวันจันทร์น่ะมันอาจจะมีเพศที่3เข้ามาชอบ หรืออาจจะลองคบ หรืออาจจะลองเปิดใจคบกับเพศที่3ก็ได้ไม่มีปัญหา ขออย่างเดียวว่าคนคนนั้นน่ะอย่าเป็นคนที่มีเจ้าของ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็รักซ้อนซ่อนรัก เป็นคนที่ไม่สามารถออกตัวได้เปิดเผยได้นะ ส่วนเรื่องของโชคลาภจริงๆก็ยังไม่ค่อยเด่นชัดสักเท่าไหร่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้เยอะนะ ส่วนสุขภาพระมัดระวังมดลูกรังไข่อวัยวะเพศระบบสืบพันธุ์คุณผู้หญิงระมัดระวังในเรื่องของประจำเดือนอาจจะปวดท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังให้มากคุณผู้ชายก็ระมัดระวังตับไตนะนิ่วหรือเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะปัสสาวะให้มากๆไพ่นะไม่ได้บอกว่าคุณจะล้มหมอนนอนเสื่อแต่อาการไม่ค่อยจะดีก็อาจจะต้องไปตรวจไปเช็คช่วงนี้คนวันจันทร์ดื่มน้ำเยอะๆแล้วจะดีส่วนการมูเตรูช่วงนี้ก็ไหว้ขอพรองค์พระแม่ลักษมีหรือจะทำบุญถวายน้ำดื่มแล้วก็ ขอพรหรือกรวดน้ำนะคะระลึกถึงองค์พระแม่ธรณีได้โดยรวมถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทิศทางที่ดีใครอยากจะย้ายหอย้ายบ้านก็ได้นะไม่มีปัญหาใครจะเดินทางก็เดินทางได้ไม่มีอุบัติเหตุใครสนใจจุดเทียนเสริมดวงวันที่8พฤศจิกาทักแชท Facebook Somma พยากรณ์หรือใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทมาได้วันนี้ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ